ผู้ใดมาแต่ใส่
เอ้ ย สั่งหา
โอ้ยมันคือปอบไม่ยหันนะบัดนี้
ไว้ปอบจังไหนหาก้อมจะยี่นี่แล้ว
โอ้ย
เอาขอเสียงชาวเลียวหน่อย บ้านนี้บ่ทันสมัยปันใด
ว่าท่านสมัยปันใด
เออ
เพิ่นสิหูจักแต่เจ้าข่อยยังบ่หูจักว่าขอบคุณชาวเลียวขอเสียงชาวเลียวหน่อยแม่นหยังซะเด้
เอ้ ยคลิปเลี้ยวหันแหม่คลิปเลี้ยวหันแหม่
ฮะเดี๋ยวนี้เล่นคลิปเดียว
เออ เออ
รุ่นเจ้ายังเล่นเป็นยุติแม่
ว้ายตื่นมื้อเช้ามาก็เฮ็ดงานส่งผีมาขนาด
ผู้ใดพี่มากอะ
อุ้ยอ้ายข่อยนี่ล่ะ
เฮ็ดแบบไหนล่ะแม่
นะ
เฮ็ดแบบไหนล่ะ
เอาก็ถือโทรศัพท์ขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ สวัสดีเพี้ยนเพียนตัว วันนี้มากินข้าวนา เกี่ยวข้าวตัวพอมีเบียกมีงานอย่างอ่านหาลังมือเขากับบ่หนึ่งข้าจะเห็นคลิปจวน
ได้ดาวไปล่ะ
น้ำหาผัว
ผัวไปใส่
จ้าว่ามันหนีไปทางไหนเมาทะเลทลายมือนี้งานบวชลูกคอยซ้ำมานา
เอาเสียงานบวช เอาผัวเจ้าไปใส่สนามมือนี้งานบุญงานบวชแล้วบ่แม่นติ
ไอ้จะไปว่าพื้นผัวคอยละนาย
เป็นจังไหน
คอยได้ยินเสียงอันอีนักร้องชมพู่อยู่นี่มันร้องอันน่ะผัวปลากระงามโลดเป็นโสดกระงามเด้อน่ะ
มันว่าจังไหน
หาไม่ก็จะซ้ำแหงก็ได้ตัวมันมาซ้ำสากก็ได้ตัวมันมาน่ะ
เออ อย่าไปซ่าวะตี เมาอยู่แก่ไหนผู้บัดที่นี่
เมาทะเลถลายซะแล้ว
บ่เอาการเอางานในขนาดงานบุญบวชลูกเจ้าของได้นี่
บ้า มื้อนี้สิบวชลูกไส้ตัวบ่มันบวชบักเอือ
ฮะ บวชลูกไส้
บวชลูกไส้
โอ้มีลูกไส้มีลูกจักคนละแม่
ว้ายมีลูกสองคน
ลูกสองคน
ก็เลยสิบวช
และสิบวชอนุโมทนาบุญน้ำเดินจังสิเราไปได้บุญกฐินสิเพิ่นกบวชน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลบ่มเพชรบุญกฐินใหญ่พร้อม
บวชแทน แม่นตัว เฮ็ดบุญเฮ็ดงานเนี่ยได้บุญได้กุศลลูกเต้าก็ได้
แม่นอนุโมทนาบุญน้ำได้แม่เด้อ
บวชแทนคาน้ำนมให้แม่ก็ยังว่า
จ้าใช่ละผู้ใดล่ะผัวเจ้าลูกเจ้าอยู่แก่ทางไหนล่ะบัดนี้
แต่ว่าหมอนาคจะมาไปบู๊มันบักผีปอบนี่มาแล้วบัดนี้จะแตกก็ไปเราหาน่ะจะแตกคักๆยังมือแรงจังแดกบ่เขาบัดนี้
แม่อย่างอีปีดบ่มีกูโก้
เป็ดบ้านไหนอยู่กกพ่อเดี๋ยวนี้ซุมือนี่เป็ดเขาบ่อยู่กกพ่อดอก
อยู่ต้นบักเพียงสมอ
เขาอยู่รีสอร์ทผีปอบไปใส่มา
เอากูก็ไปหาเราพี่เราน้องตัวว่าสิบวชลูก
โอ้ไปแล้วพี่แล้วน้องติอุ้ยมึงกับพี่มีน้องของเขาอยู่ตีแล้ว
เมีย เอาว่าคือหมาใช่อีปวบ
หมาบ้านแม่มึงสิเบ้าเป็นนั่น
ว่า
คู่นี้คือว่ากันมวนแต่ผัวเมียคู่นี้แม่
โอ้ยพอห่างพอมีกับย้อนความเมานี่ละใส่ละหมอสูตรหมอพามไปหานั่นได้ไป
เอาก็ไปหาเอิ้นหมอโบสวดหมอพามมันละกำลังมาเมื่อน่ะ
มาละบอกใส่ละ ที่มันเป็นแต่ไหนหลายกันยังมาเบิ่งเด้อ เรายาปลาปิ้งนะจะสิกินหลาย
แม่ง
เออ
งานเจ้าของ
เมื่อบุญเมื่องานพอตั้งสติให้ดี
ว่าแล้วว่าแล้ว
ละเว้นจากมือก็ยังดีเด้
ปลาปิ้งไม่ได้กินกินแต่เรา
ว่าอย่า เจ้าสังกะสีมาอ้อมยังวะ
เสียงใครอ่ะ
คันบ่มันมีสังกะสีมือคันบ่มีสังกะสีมือนี่ซึบลืบโลดโพดอ่ะ
เพิ่นอ้อมความปลอดภัยซื่อๆดอก
แม่หยังละบ้านี่
เออ
แม่หยังบัดนี้
เอาใช้ละผู้เบิดบุญแล้ว
ห้วย เบิดบุญจังไหนเดี๋ยวนี้มาถืองานอยู่บ่อันนี้งานบวช
นี่หยัง
เอา งานบวชสิเอาว่ามันหอนยับไปปลาเหรอว่ามัน
เอาไปป้าแม่มึงที่บ้านผู้ใดตายจะว่างานบวช
บวช
กูไปเอิ้นมึงมาสู่ขวัญนี่มาบาวสีนั่นเลยนี่
ไม่สีหน้า
แม่น
โอ้ยบ่แม่นงานบวชนาหรอกเบื้องหน้าพ่อเจ้าภาพหรอก
เป็นหยัง
งานบวชลิง
เอา
ห่านี่เนาะบัดได้แท้
บวชยังก็ได้บุญคือเอาตัว
โอ้ปะปาดแม่เจ้าภาพสินี่
กูนี่แหละเจ้าภาพว่าแม่นแม่ดอก
โอ้ หน้าแม่มาขึ้นนั่นแก
คือหยัง
แมงมุมผี
ห่านี่ช่วงคนมาเบิ่งเจ้าของเนาะ
โอ้ยเส้นเลือดอยู่ขาโอ่งว่าเป็นตะตวนเลือดไงเดี๋ยว
มึงมาเห็นเส้นฟู่ๆจังสิมึงมาเตะคนถึงว่าหันน่ะ
เออ อาป้าพ่อเจ้าภาพสินั่น
โตมันน่ะเป็นเจ้าภาพว่าแม่นพ่อเจ้าภาพ
สวัสดีป้า อู้ธรรมดาตัวนี้
แม่หยัง
คอยเห็นเล่าแสดงภาพยนตร์จีนอยู่
เนี่ย
ฮะ
เออ
เรื่องหยัง
ไส้อยู่
แม่มึงที่กูว่าเล่นดอกไส้เอียว
ไม่หยัง
พันน้ำหาพระไตรปิฎก
งานนี่มันสิแล้วบ่คือมีแต่ผู้เมาแต่ได้นี่
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะนา
เออนาคเอ้ยมาแม่ลามาบวชให้แม่มื้อนี้มื้อสันวันดี
ว้าย แม่เอ้ยแม่
ลูกไผ่ลูกไผ่
เนี่ยแม่
บวชให้แม่นะลูกมื้อนี้เนาะ
บ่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 
บวชซะ
บ่บวชบ่แตกดอก
บวชให้แม่ลาบวชแทนบุญแทนคุณแม่ตัว
บ่บ่ไว้นะไฟบวชผมแม่ ไปข้านบ่บ่บ่
บวชซะลูก
เอาอันนี้ผู้ใดนี่
ลูกชาย
อันนี้ที่ลูกไส้เจ้า
เออ
อุ้ยบักลา
จ๋า
มันเกิดบ่เบิดศาสตร์
เอา หมอ
พ่อคือลิงลูกมันคือปลาไหลนอ
พ่อ
แม่ง
อยากกินนม
นมแมวจี กูสิมีนมจี
ใช่ล่ะ
นี่ละนาคฮะนา
นาคที่นี่
นาคละนี่
อีหยัง
ผู้ใดแต่งหน้าให้มึงบักภาคมึง
อุ้งอิง
มันขี้เกียจ
ขั้นเขียว ลูกคอย
เอา
ไปเอาแม่เอาผ้าขวนไปเอานั่นมาสูตร
เอาปากลา
เสียบวชอีหลีเลยบ่แม่
บวชซะลูกเอ้ยบวชแทนคุณแม่
โอ้ย
บวชตัวก็บวชเพราะอะไรเนี่ยเขาจะได้ห่างปานนี้แล้ว
มันบ่ทันได้พ่อบวชได้เบื้องหน้าเบื้องตาอยู่เด้นี่
ได้หลักโกนผม
มัน เศร้าแล้ว
เอาเก้าอี้
เศร้าจะได้แขวบ่ทันเกิดอยู่นี่
โอ้ยมันเป็นจังซี่
ฮะ
โอ้ย
เจ้าบ่ได้ตั้งใจมันเกิดติแม่
ใจเฮ็ดจังไหนล่ะข่อยก็ได้ตั้งใจละ
โอ้ลูกประทับน้ำประทับเนาะ
เอานางลงแม่เจ้าภาพนางลง
แม่
มันบ่อยากบวชดอกแต่ว่า
เอ๊ะตะเบ้าดูแล้วกูตีนต่ำเอาด้วย
เอาบวชใส่กองกฐินนี่ละโลด
เอานะ เดี๋ยว
เมี่ยง
โกนผมโกนผมก่อนจะบวช
เออเอาโกนผมไปก่อน
โกนผมจะเกิน เสลมีกันไก่ก็จะโกนปฐมมาเลิกให้เอานี่ใส่พวงมาไล่สกอนละ ละ
มันแม่นบ่ล่ะแม่
แนวเปีกกูจะใส่
เหมือนมันเป็นตะแล้วงานบ่ล่ะ
ยัด
อย่าตีงลูกอย่าตี
โยจะซื้อยัติง
ง อย่าตีง
ว้า ผมเพียงหน่อยอ้าว
ลงอาปานขนไก่
ให้แม่ชิดน้ำมนต์ก่อน
โอ้ย ปวดปวด
โอ้มีหอดน้ำมนต์พร้อม อย่าเห็ดคักหลาย อุ้ยตีเป็นหลวงพ่อคุณว่ะ
อ่ะบัดนี้ปลูกแป้งเพื่อเป็นสิริมงคล
เอาไม่ยังห่าง
ปลูกแป้งเอาบ่ได้ต้นพ่อนาคแม่นาคตัดผมไฟ
อุ้ย เอาบ่ตัดหลักหามและการลดไป
เฮ็ดหยัง
มันที่ไฟสุมออกคือจังอ้อยต่อสองดิบ่ดี
สุมอะไรนะมันบ่ยากได้ล่ะ
ห้วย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  ห้วยห้วย ห้วย
เฮ็ดอีหลีจิเลย
เอามันมาแม่นเอาตัวนี่เลย
เอานางลงทำไมพ่อเจ้าภาพ พนมมือขึ้นเดี๋ยวนาคลุกขึ้น
มันสิจักความหยังดอกอันนั้นก็ได้
โอ้ย
มันจะใส่ชุดนี้บ่ได้เด้อนี่ การบวชมันต้องเปลี่ยนชุด
ฮะ
การบวชมันต้องเปลี่ยนชุดมันใส่ชุดนี้บวชบ่ได้
เออแม่นอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนอกก็ได้ใช่ไหม
ว่ามาเปลี่ยนนี่ละ มันเสียเวลาบักฮานี่
เปลี่ยนใจเลยนะ
ถอดออกเปลี่ยน
เออไปอายคน
อายผู้ใดเดี๋ยวนี้
อายเห็นหยังลูกมือนี่เป็นมือสันวันดีเฮาตัวขาม
เออมื้อนี้เขาเอิ้นปงผมปงผมนาค
บางไงเห็นมันได้เอาถือไว้บางไง ถอดออกละนั่นละถอดจงออก เส้นละควรเราก็ได้ว่า
โอ้จังสิมาห่วงขวดเราอยู่เดี๋ยวนี้แม่
ถอดออกละ
ตั้งจิตตั้งใจดีสักก่อนหมอสูตร
เอิ้นมาสู่
เป็นยากเรื่อง
ก็ดี
ขวัญนาคเลยเนี่ยมันเอิ้นมากินเหล้า
ขวดเราเนี่ย เอา
ถ้าเราถ้าใหญ่ดี
ถอดออก
เอา
เด้
โอ้ย มันแนวใดเดี๋ยวนี้
พวกตาได้รับเรานี่อะไร
เขาก็ลืมข้าวต้นหลายๆ เอาต้นออก ละมันเป็นอย่างที่ละ นั่นล่ะตั้งอกตั้งใจเอาแต่ว่าการเป็นนาคคุณบ่อย
เดี๋ยวหายังอีกแล้วเนี่ย
ใส่เอาเสียบักฮา
ดาบมันยังมีสองเปียงนึง
มันมีจะคนมีด่างสามเปียงนี่อยู่จีเดี๋ยวนี้
ก็ยังว่าเลยละ
โอ้อนุโมทนาบุญนำเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
โอ้นี่สิ
โอ้ใส่สุดนี่เขาฉันมาภูมิใจแต่คอย
เอา บวชละ
ดีใจเต้าลูกเต้าได้บวชนะ
โอ้ยเห็นสุดนี่แหละ แต่ว่ามึงอย่าไปยืนอยู่กกโพเด้อหล่ะเอ้ย
บวชให้พ่อให้แม่
เป็นหยัง
คนเห็นหันแลนบ่คิดชีวิตได้หันน่ะ เอาโมทนาสาธุน้ำเด้อบัดนี้ปู่ย่าตายาย
เอาให้นางก็ได้
เอาจุดธูป ระลึกหาคุณแม่คุณหมอ
คุณพ่อคุณแม่
ว่าเป็นธรรมดาที่คนเอาเตียสิได้บวช
ไม่
เอาถือเอา
ถือผ้าผ้าทองยุค9 เดือนกูได้หันน่ะ
โอ้ย
สิกินเพชรกะยากสิกินเพชรกะยาก
เอานั่งลงนะ
เพราะย่านแต่ลูกบ่สบาย
อันนี้มันธรรมดาที่นี่ภาคควรนี่
เอาพระนาคอันโอน อันแม่หมอ อัน
เดี๋ยว
เส้นสูตรขวนนาค
เบิ่งแม่ผุนเบ้าซ้ำนี่ลูก
เอาจุดควร
นี่คนเฮาเกิดมานี่กลัวสิได้เกิดมาว่ามันเรื่องธรรมดา
ว้าย
กลัวสิใหญ่มาหอดปานนี้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีได้อล่ะเด้อ
ยกย่อมือขึ้นไหวประนมเหมา
กลัวแม่สิมีท้องได้นี่บ่แม่นธรรมดา คนเฮากลัวสิเลือกเกิดอย่าเฝ้าห้องเฝ้าให้แม่ล่ะ
ข่อยไม่ได้หาย
เป็นหยัง
วันทูบเขาตาข่อย
บ่ว่าจะได้นมบักห้านี่ก็เอาถือไว้ให้มันเนี่ย
ตั้งจิตตั้งใจให้ดี
เอาตั้งนะโมสามจบเด้อ
การดื้อผู้ใส่เฮาสิได้บวชนี่บ่แม่นธรรมดากลัวสิตั้งขั้นกลัวสิตั้งมาผ้าทองแม่นี่ลำบากเพียงใด พ่อนี่ไปหาอยู่หากินได้ซ้ำใดเอามาฟังแม่หมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง
เอาตั้งนะโมขึ้นสามจบ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
เดี๋ยว
จะ
ไผพักไผเบ้าเดี๋ยวเนี่ย
โอ้บักปอบมึงไอ้กูแม่มึงมาน้ำกูได้ดอกนี่
ให้ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้
มา
แหลมมึงอย่าเมาเด้อแหลมเด้อ
บัดนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเฟกเอามาจากบาท
ว่าสิหยอดดูเถอะเลย
เอาเสียงมันบรีเลยเดี๋ยวนะ สีมือนี่เขา
เดี๋ยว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 ไม่หยังสี
สีกับเอื้อนเอาสีกัน เฮ้ยคำสูตรเขาเลยจะสอดดูอะไรตัวเอง เฮ้อเขาออกนอให้เล่าให้สูแก่สูสาหมาซึ่งกล้วยสูแก่สูสา
ว้ายมันบ่แม่นแต่งแก่เด้เด้นี่
เอาตี <laughs> ปล่อยลืมข้าว เฮ้อบัดนี้จังสิเราคุณวิรอนมันดาเอาแม่เอ้ยออกมานั่งทั้งพี่
จ้า
แม่เอ้ยเจ้านี่ชื่อว่าแม่ยายหลอด
จ้า
อันตั้งแต่กี้เจ้าเคยเป็นกะลีแม่นบ่ อันก้อนเจ้าที่ได้มาได้กับพ่อใหญ่แหลมเนี่ยเคยเป็นกะลี
สูมาบอกหาสิ
อันความชั่วความมับปีละกองอีเล่อยู่นี่แม่นบ่ เงื่อมหน้าเอ
คือว่าสั้น้
ย
คือวางสั้น
ถ้ามันเป็นความสูตรเขา ออกมานั่งทั้งพี่
เอา ไปหลายงานเดี๋ยวนี้ก็พูดเองเคย
เมื่อนำโมตัสสะอันเจ้าแม่นซื้อแหลมทองบ่
เหลี่ยมเดีย
ตั้งแต่จี้อยู่คณะเสียงอีสานเขาว่าเจ้าเถ่าเขาก็เลยให้หนี
ไปวาง
เพราะว่ามีเมียหลาย
อ้าว บักแหลม
อันมีเมียเจ็ดคนผุนได้แม่
ใส่มึงมาบ่มีไผกูมาพี่กูผู้เดียวมาหันแหม
อันพวก เดี๋ยวนี้มาอยู่ขณะนี้ได้เมียสี่
บ้าเธอบักแหลมมึงมานักกี่แหลมเหรอ มึงมีเมียไหนมันมึงก็มีแต่กูผู้เดียว
อีปอบเมือง
ไม่หยัง
คันมึงมาเป็นกะลีกูเสียวมึงเปลี่ยน
มึงมีเมียอีหลีบ้าละบ้านนี่
กูก็มีอยู่ละเมียนี่นะ
อันว่าความมาปีของผู้เมียกะบ่คอย
แสดงว่าข่อยเป็นลูกกะหรี่แม่นบ่
อาปากเจ้าของเป็นนาคบักปรอบ
แต่กูก็ยังโมโหอยู่ว่าพ่อมึงเป็นไผอ่ะ
ว่า มาปัญหาอย่างก่อน
ไม่หยัง
พวกไม่คือถามหนีค่าเลขแต่
เอาจังสิซะ
ไปใส่เดียวเนี่ย
อัน
สูตรให้มันแล้ว
คอยว่า แห่มันแล้วเหรอไปจะสมาสู้ตัว
แห่เขาทานเลยจี
บ่อยแห่เขาโบสถ์
แห่ ทำไม
เอาเคียงแห่จ้างไป
เอามาจัดตีไปน้องมา
เอาเคียงแห่มาเปียก
แห่มาแล้ว
เอาเปียกเอารถแห่มาแล้วเพื่อนเตยเตลิด
เอา
เอาเคียงเขาเคียงเขาใส่
แม่มึง
ตั้งอกตั้งใจ
กีตาร์ใส่คีย์บอร์ด
เอาโอ้
ไปละคืน
จะได้แห่เขาห่มพัดไตรปิฎกนี่บานเนี่ย
ก่อนสิแห่ออกกระจูดทูบเอาเลยเขาใช่ก่อนละ
ฮะ
โอ้ย
เอา มหรสพบรรเลง
เอาโยก
ไม่ ห้วยไผ่ปอดใช่ไหม
ตายแล้ว
ลูก
ไผ่แม่จุกระบาดที่นี่อัน
ตายแล้ว
ได้บ่ได้ผัว
แม่อสมอ อยากไผ่ปอดได้จักบาทเนี่ย
อหย่างนี่
มันจุก
ผายปอดไป
กูเห็นแต่อยู่ไสยภูมิเนี่ยแห่นาคแน่นี่
ลูกข่อยบ่ได้ผัวน่ะ
อุ้ยอย่าว่าผายปอดตัวเว้ย
เป็นอย่าง
ขี้เดียดมัน
เร็ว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 จุกแห้งแล้วนะ
เอาท่าแม่เอาท่าแม่
เบิ้งแต่แม่นั่นน่ะ
ไอ้ลูกข่อยแล้วบ่ได้ผัว
โอ้ย โอ้ย
ห่วย มึงเอ้ย
ตัวเรียนแม่อย่างกัน
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งแม่สิเซ็ตออกให้ลูกเบิ่ง
บ่เสล็จ
ลูกกับพวกแม่สิเซ็ตออกให้
เจ้าบ่เรียนแม่มันแล้ว นี่ หมาขี่แม่มันน่ะ มึงคือกันมึงหยุด
เอาเกี้ยวอย่างกับกูกูไม่ได้เกี้ยวได้เลี้ยงเนี่ย
อ้างว่ากูเป็นตลกคนเก่าเนาะ
กูมาเกี่ยวเด้กูไม่ได้เรียนน้ำสูได้เรียน
เหยียบกูใครเหยียบกูแน่ มึงเป็นกระแหลม
พอมึงได้เนี่ยพอมึงได้เนี่ย
เอากูมาขาครับเนาะ เล่นตลกเรื่องเก่าก็แล้วก็แล้ว เรื่องใหม่แล้วก็แล้ว หมาขี่แม่มันน่ะ
เขียดอีหลีเดียวบัดนี้
เครียดละวันนี่
บักไหลที่ล่างนายกูบัดเนี่ยเอา
ว่า
อะ
ไอ้ถือออกก่อน ขณะนี้พระถังซัมจั๋งกำลังจะไปตามไต่
แม่มันน่ะ
โคตรแมว
เต็มเต็มเลยฮ่า
โอ้บ่เบิ่งบ่แย่งกันเนาะ ส่งมอบความสุขต่อ